คุณป้าจูจุริโอสิริ เกิดเมื่อ 2 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2473 บิดาของท่าน คือนายเตียงโอสิริ เป็นคนไทยคนแรก ๆ ที่ทำกิจการผลิตแผ่นเสียง ในนามของห้างฮัมบลูกสยาม ซึ่งเป็นผู้ผลิตแผ่นเสียงตราสุนัขยืนฟังลำโพง ดังนั้นคุณป้าจุจึงได้ซึมซับกับบรรยากาศของเสียงเพลง ต่อมาได้เข้าเรียนที่โรงเรียนนาฏศิลป์ กรมศิลปากร โดยพื้นฐานคุณป้าจุมีความสนใจในด้านการเต้นรำ เช่นบัลเล่ต์และการร้องรำทำเพลงแบบสากลต่างๆ ท่านจึงได้เลือกเรียนเอกทางด้านนาฏศิลป์และขับร้องเพลงสากลจนจบชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 หลังจากที่จบการศึกษาแล้วได้ก้าวเข้าสู่วงการบันเทิงอย่างเต็มตัว โดยได้ทำงานหลากหลายด้าน ตั้งแต่ขับร้องเพลง โดยเป็นนักร้องหน้าม่าน สลับละครของคณะภกาวลี และคณะศิวารมณ์ ต่อมาแสดงในละครเพลงเรื่องพันท้ายนรสิงห์ และได้เข้าไปเป็นนักร้องประจำวงดุริยางค์ทหารบก วงสุนทราภรณ์ ต่อมาไม่นานก็ได้เป็นนางเอกภาพยนตร์ครั้งแรกในเรื่องสุภาพบุรุษจากอเวจี กำกับการแสดงโดยครูเนรมิต ในภาพยนตร์เรื่องนี้นอกจากจะรับบทเป็นนางเอกแล้ว ท่านยังรับหน้าที่พากย์เสียงของนางเอก ตลอดจนตัวแสดงฝ่ายหญิงทั้งหมดในเรื่อง ซึ่งนับว่าเป็นการเริ่มต้นอาชีพการพากย์ภาพยนตร์เป็นครั้งแรกอีกด้วย
สิ้นขวัญตา เหมือนดังสิ้นอารมณ์ สิ้นชูชมเฝ้าแต่ตรมร้อนร้อนใจกาย สิ้นสวัสดกัน รำพันทุกยามสิ้นความอายสิ้นคู่หมายเหมือนสิ้นกายสิ้นใจ
ทีนี้หนังถ่ายทำเสร็จแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
ก็ต้องถึงคนพากย์
ค่ะ
ตอนนั้นเสน่ห์กุมารชุน
ค่ะ
ดังมาก
พากย์เป็นพระเอก ค่ะ
พากย์เขาพากย์ไม่พระเอกอะ สมัยนั้นพากย์คนเดียว
พากย์คนเดียวเป็น
จะเป็นตัวอะไรก็คนเดียว
ทุกตัวในเรื่อง อ๋อค่ะ
แล้วครูพากย์เขาก็ดังมาก
ค่ะ
คุณจรีก็ถามบอกว่า พากย์ได้ไหม พากย์หนังได้ไหม
ฮะ
ได้ค่ะ แต่
อ่า
เคยพากย์ไหมไม่เคยเคยเห็นไหมไม่เคยแต่พากย์ได้
ฮะ นี่ใจสู้ ฮะ
ไม่ใช่ใจสู้
เปล่าอาจุเป็นนิสัยอย่างนั้นไงอาจุไม่เคยย่อท้อไม่เคยยอมแพ้กับอะไรทั้งสิ้น
ไม่ ได้ ครับตอบไปว่าได้
ค่ะ
ให้พากย์เลย ก็ไปซ้อมพากย์ ได้ นะคะแต่ยังเปลี่ยนเสียงไม่เป็น
ค่ะ
ก็พากย์3ตัวเอง
ค่ะ
ก็พากย์ เชื่อไหมว่า เรื่องแรกมีมุกเลย คนหาทั้งโรง มันออกมาเอง
อ่า
อันนี้แหละ คือจุดที่แน่นอน จุดที่จะต้องเป็นอาชีพ จุดที่ตรงกับตัวที่สุด เพียงแต่เรื่องแรกคนก็ไปพูดกันทั่วไปหมดเลยเฮ้ย มีนักพากย์ผู้หญิงเกิดใหม่วะ
อ่า
พากย์ดีดีอย่างนี้เขาก็มาดูแล้วหนังเรื่องนี้ทำเงินถล่มทลาย
โอ
หาทำเงินมากมาย
้ อาจุค่ะแปลว่าอาจุเนี่ยเป็นนักพากย์ผู้หญิงคนแรกของประเทศไทย
ค่ะ ไม่ใช่ มีคนอื่นเยอะแยะแต
อ๋อมีคนอื่น อ๋อ่แต่ว่า
อะไรอะ ไม่สวยแต่มีเสน่ห์
ไม่สวยแต่มีเสน่ห์ โอ้แล้วพากย์เป็นตัวเองเลย
เป็นตัวเองแล้วก็มีฮา
โอ้ อ่า
มีมุกเกิดขึ้นเองอะไรเงี้ย
อืม
ซึ่งเป็นครั้งแรกของนักพากย์ผู้หญิง
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนมันเรื่องอะไร อะไรกันเล่า ของเองเขาเอาบ้านและไร่นี้ทำสัญญาขายฝากไว้กับกำนันเด่นตั้งแต่ก่อนตาย อะไรกันล่ะคะนั่นน่ะ อุ้ยเท่าแกอะไรกันเนี่ยมาถึงก็เอาแต่ร้องห่มร้องไห้อุ้ยหนีตามผู้ชายใครจ๊ะ อ้าวไอตัวดี ไอหัวโจกกลับมาแล้วเหรอหายไปไหนอะทิ้งบ้านทิ้งช่อง แม่นึกไม่ถึงเลยว่าเขาจะหลอกแม่อย่างนี้ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงแม่ก็บังคับเองไม่ได้
ต้องบอก
นอกนั้นเขาจะพากย์กันอยู่ในกรอบตามบท
เหมือนเราค้นหาตัวเราเองเจอตั้งแต่ยัง
ค่ะ
สาวๆเลยว่าเอ้ยมันใช่แล้ว
ค่ะ แล้วจากวันนั้น
ค่ะ
บริษัทนี้ก็จ้างเราตลอด
อืมค่ะ
จ้างพากย์
ค่ะ อ๋อถึงแม้ว่าจะไม่ได้แสดงก็เป็นนักพากย์ประจำของบริษัทนี้เอง
ค่ะ ยังไงก็ต้อง
ค่ะ
พากย์
อาจุบอกว่าอาจุ แสดงหนังของครูเนรมิตเป็นผู้กำกับ
ค่ะ
อยากจะให้เล่าให้เด็กยุคนี้ฟังหน่อยว่า ความประทับใจของอาจุ ที่มีกับผู้กำกับ
ค่ะ
ระดับรุ่นระดับหนึ่งของประเทศไทยครูเนรมิตเป็นไงบ้างคะ
ครูเนรมิตนี้ต้องถือว่าเป็นผู้กำกับที่ สูงสุด เลิศ วิเศษ
ค่ะ
ไม่เคยใช้อารมณ์ กับตัวละครกับใครทั้งสิ้น
ค่ะ
รับฟังความคิดเห็นแม้กระทั่งเราเด็กๆครูฮะอย่างนี้ได้ไหม
ค่ะ
เหรอจุ ถ้าอย่างนี้ได้ไหม ก็จะตามใจอ่ะ
ค่ะ
คือฟังอ่ะไม่ใช่ว่า
ฟังนักแสดงด้วย
ฮะ ได้อะไรจากครูมาเยอะมากเลย
ค่ะ
แล้วจากนั้นก็ยังเล่นละครเอ้ยไม่ใช่นะคะถ่ายหนังมาตลอดโดยครูกำกับ
อืม
ไปถ่ายที่ฮ่องกง
ค่ะ
ไปถ่ายที่ญี่ปุ่น ครูกำกับทั้งนั้นนะคะ
อืม
ก็ทำงานร่วมกับครูมาโดยตลอด
อาจูนี่เล่นหนังทั้งหมดสักกี่เรื่องพอจะจำได้ไหมคะ
จำไม่ได้ค่ะ
อืม
น้อยๆไม่เยอะ
ไม่เยอะค่ะค่ะ
แต่ภาคตั้งแต่วันนั้นนะ
ค่ะ
ไม่เคยหยุดภาคอีกเลย50 ปี
50 ปีที่ผ่านมา
ค่ะ ทุกบริษัทต้องเรียกว่าทุกบริษัท
ต้องบอกอย่างนี้ว่า
จ้างจุลีโอสิริหมด
ต้องบอกว่าอาจูเนี่ยทำให้นักแสดงเนี่ยได้รับรางวัลมาไม่รู้ต่อ
มากค่ะ
กี่คนต่อกี่คนแล้ว
มากมายทั้งหมดที่อยู่
นะคะ
ในเสียงเราเนี่ยจะได้รางวัลหมด
คือหมายความว่าเวลาเขาแสดงยังไงก็แล้วแต่เมื่อเราใส่เข้าไปใส่
ค่ะ ค่ะ
ความรู้สึกน้ำเสียงเข้าไปแล้ว
แม้กระทั่งเด็ก ล้อตอกน้อย
ค่ะ
แล้วก็เด็ก ในเรื่องผู้หญิงได้รางวัลหมด
ค่ะ
เสียงเรา
อืม
ทางด้านการพากย์เสียง คุณป้าจูจุริโอสิริได้พากย์ให้กับดาราหญิงและเด็กทั้งหญิงชายในหลากหลายบทบาท ทั้งนางเอก นางรอง ตัวอิจฉา และตัวประกอบมากมายนับไม่ถ้วน อาทิ อมราอัศวนนท์ รัตนาพรอินทรกำแหง วิไลวรรณวัฒนพานิช เพชรราชวราช พิสมัยวิไลศักดิ์ ผลงานการพากย์เสียงของป้าจุมีหลายคนที่ได้รับรางวัลตุ๊กตาทองและสุพรรณหงส์ทองคำ ได้แก่สมจิตทรัพย์สำรวยจากภาพยนตร์เรื่องยอดอนงและค่าน้ำนม พิสมัยวิไลศักดิ์จากภาพยนตร์เรื่องดวงตาสวรรค์ เพชรราชวราชจากภาพยนตร์เรื่องนกน้อย บุปผารัตน์จากภาพยนตร์เรื่องข้าวนอกนา นิดอลิสาจากภาพยนตร์เรื่องเพื่อนแพง เคยได้รับพระมหากรุณาธิคุณภาคภาพยนตร์ถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการเสด็จพระราชดำเนินทอดพระเนตรภาพยนตร์หลายเรื่อง เช่น ในฝูงหงส์ สาวน้อย นกน้อย และแม่นาคพระโขนง
เฝ้าแต่ตรมร้อนร้อนใจกาย สิ้นสวาทกัน รำพันทุกยามสิ้นความอายสิ้นคู่หมายเหมือนสิ้นกายสิ้นใจ
จุเคยจดไว้ไหมคะว่าพากย์หนังมาทั้งหมดกี่เรื่องแล้วเนี่ย
ไม่จด ไม่จดและไม่จำ
เริ่มต้นนางเอกคนแรกที่ให้เสียงเขาเนี่ยเป็นใครคะ
ตัวไง
นอกจากอาจุแล้วเนี่ยค่ะนอกจาก
ตัวเองอ๋อจำไม่ได้ค่ะ
จำไม่ได้
ให้หมดเลยค่ะ
อมราอัศวนนท์ว่าสมัยก่อน
ทั้งหมดทั้งหมด
ทั้งหมดทุกคนผ่านจากเสียงอาจุแล้วจุแบ่ง
ค่ะ แล้วที่ชอบที่สุดคือ เสียงป้าทอง เสียงชูศรีเนี่ย แล้วค่อนข้างจะเหมือนด้วย
อาจุเลียนแบบเสียงตัวจริงได้มากได้เหมือน
อย่างรัตนาพร รัตนาพรเนี่ยคนนึกก็รัตนาพรภาคแต่เป็นเสียงเรา
ค่ะ
ค่ะ
ม
ทุกั
น
ไม่ต้องเรียกว่าทุกบริษัทเลย
ทุกบริษัทจ้างอาจุหมดเลย
ค่ะของเชิดสงศรีเปียกโปสเตอร์ พงชัยใหญ่พงชัยเล็ก
ค่ะ
ทุกเรียกว่าทุกของนดิน
ค่ะ
นดินนี้ทุกเรื่องต้องเราหมด
แล้วพากย์กับใครบ้างคะที่ประกบกันเป็นพระเอกคู่กันเนี่ย
ก็มี เสน่ห์
ค่ะ
สมพงษ์วงศ์ไทย
ค่ะ
เสถียรธรรมเจริญอะไรพวกนี้
จนมาถึงสุดท้ายคือรองเขามูลคดี
ค่ะ ก็ไม่ท้ายอ่ะ
รองเขายังพาก
พี่รองที่พี่รองนี่ไม่ได้มาพากหนังโรง พากอั
อ๋อเป็นยุคอัดฟิล์มแล้ว
ดลงฟิล์มแล้วใหญ่แล้วค่ะ
ค่ะได้ขอย้อนไปนิดนึงมันมีอะไรเรื่องพระนเรศวรมหาราชเนี่ยอาจุมีความเกี่ยวข้องแต่ก่อนเป็นละครหรือเป็นหนังคะ
ไม่
ละคร
มี
เหรอคะ
ค่ะ
ค่ะ
ตอนนั้นเป็น นั่นมากกว่านะ พันท้ายนรสิงห์
เหมือนกับว่า อ๋อพันท้ายนรสิงห์
ไม่ใช่นเรศวร
อันนั้นแสดง
อันนั้น ไม่แสดงเป็นหนังไง
เป็นหนังแล้วก็พากย์นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ละครเรื่อง หนังเรื่องไหนที่อาจุมีความรู้สึกประทับใจมากๆเลยจากการที่มันผ่าน มือเราพากย์มาแล้วเนี่ยผ่านเสียงเราแล้วเนี่ยอาจุประทับใจเรื่องไหนที่สุด
ประทับใจทุกเรื่องไม่เคยไม่ประทับใจเรื่องไหนเลยแล้วก็ทำอย่างเต็มที่
ค่ะ
บางเรื่องเนี่ย นั่งมองไม่มีคนดูเลย เจ้าของหนังก็ไม่รู้หายไปไหนก็ยังพากเต็มที่
ค่ะ
ค่ะ
คือพูดง่ายๆว่าจะได้เงินหรือไม่ได้เงิน
ทำ
สมัยก่อนนี่มีเบี้ยวกันไหมคะ
ก็กำลังนั่งเพลินๆเขาบอกไฟไหม้ ไฟไหม้ในโรง
โอ้โห
ไฟไหม้ในโรงปุ๊บปุ๊บปุ๊บร่วงลงมา
รางวัล การพากย์ภาพยนตร์ของอาจุเนี่ยค่ะมีอะไรบ้าง